สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีนะคะ แล้วเราก็จะไป ดูบ้านเก่านะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะทุกคนงั้นเราก็ไปกันเลย Let's go นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทุกคน ก็นั่งรอก๋วยเตี๋ยวกันไปกันไป นั่งรอเลยนะ ตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวของพี่น้ำมาแล้วนะคะทุกคน แต่ของน้องยังไม่มาเลยนะคะ นี่ก็มาถึงแล้ว แล้วก็ขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อร่อยมากๆเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังไปวัดมณีวงศ์ของเรานั่นเองค่ะทุกคน ไปกันเถอะ Let's go ตอนนี้นะคะวัดมณีวงศ์ของเรานะคะ ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดมณีวงศ์แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดมณีวงศ์แล้วอยากจะบอกว่าแดดร้อนมาก เรามาเจอน้องวัวนะคะ ทุกคน เราก็เลยแอบให้อาหารนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ นะคะ ต่อไปนะคะก็ มา ไหว้พระนะคะทุกคน ก็จะมีให้ติดแผ่นทองลงดอกไม้ธูปเทียนปกติเลยจะส่วนแผ่นทองนะคะเขาจะให้เอาเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าพระเยอะมากค่ะ เขาไม่สามารถจัดเป็นเซตได้ งั้นเราก็ขอติดแผ่นทองกันนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะคะเรากำลังจะเดินไปที่ถ้ำพญานาคนะคะทุกคน ก็คือบรรยากาศสวยไม่ไหวเลย เราก็เดินเข้าวัดไปเดินเข้าถ้ำพญานาคกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปที่ถ้ำพญานาคของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะ เดินเข้าไปข้างในนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศนะคะในงานนะคะ ไม่ใช่ในงานสิในวัง ของพญานาคก่อนเข้า พูดผิด ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ ท้าวเวสสุวรรณนะคะประจำปีเกิด ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าวังพญานาคค่ะก็คือคนในมา เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะทุกคน ก็คือสวยมากอยากให้คนไปเลยนะคะคือมันสวยจริงๆตามตัวพญานาคนะคะเขาจะไม่ทาเป็นสีค่ะ เขาจะเป็นแบบอะไรนะคะเขาก็จะทากากเพชรค่ะทุกคนแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะออกจากถ้ำพญานาคค่ะ คือทางออกนะคะก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ งั้นเราก็เดินออกไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาแล้วนะคะ เรากำลังจะออกจากวัดมณีวงศ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะ ไป ถ้าออกจากวัดมณีวงศ์แล้วเรากำลังจะเดินทางไป จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็อยากไปซื้อทุเรียนแหละ แต่ก็ได้ไปร้านแพรด้วยกลุ่ม <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านเรือนแพแล้วค่ะทุกคน ก็คือบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ถ้าเรามาตอนกลางคืนใช่ไหมมันจะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขานะคะจะเปิดไฟอะไรแบบสวยมาก ก็คือนะคะ แบบว่าตอนที่นั่งกินอะใช่ไหมทุกคน คือกลัวมากเลยเพราะว่ากลัวจระเข้มาแบบพาบพาบเลยกลัวเพราะว่ามันคือนะคะ มันคือแม่น้ำบางปะกงค่ะ <laughs> งั้นคือกลัวมากกลัวตกน้ำมากเลยค่ะตอนนี้ ขอตัวนะคะ ไป ลงจากบันไดให้ได้ก่อนละกัน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะน้องเอนะคะ ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอบมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ขอถ่ายรูปก่อนหนึ่งกลุ่ม หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ น้องปลาก็ว่ายมาเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องสงสัยนะคะว่ามันคือปลาอะไรปลาตะเพียนค่ะ แต่ปลาที่ลอยกับเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรอ่ะทุกคน ตัดมาตอนที่เราสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็มาสั่งอาหารกันก่อนนะคะ มีแต่กับข้าวเน่าอะไรทั้งนั้น ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่จุดเช็คอินของร้านนี้นะคะทุกคน ก็จะมีที่นั่งอีกนะคะ งั้นเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนน้องถ่ายรูปทำอะไร เสร็จก็มาตัดกันตอนที่เรากินข้าวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือพี่เขาให้อาหารปลา มาด้วยนะคะ ให้อาหารมาแบบฟรีๆเลยทุกคน ให้เรามาแบบฟรีๆก็มี เรือ อะไรต่างๆแล้วก็ให้อาหารแบบ เร่งรีบเลยทุกคน ก็มีเรือแล่นมาด้วยนะคะทุกคน ก็ เราไปดูอาหารของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อาหารของเราก็น่ากินมาก แต่อยากบอกอะไรอย่างหนึ่งค่ะ อาหารเขาก็มานานหน่อยนิดนึง จีดีจีจีจีเลย งั้นเราก็ รอ เจ้า เป็นแฟนไม่ใช่แล้ว แล้วก็กินอันนี้นะคะแบบอร่อยมากหนูชอบมากเลยนะคะทุกคน งั้นน้อยขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเราออกจากร้านไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากร้านอาหารเรือนแพแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรนะคะ แล้วเรานะคะก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเราตัดเอานะคะทุกคน เพราะว่าเรานอนค่ะ เราเพิ่งมาเริ่มถ่ายตอนที่ใกล้ถึงแล้วแหละ หนึ่งกลุ่ม ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่ได้เจอมาประมาณ2 3 4 2-3 ปี 4-5 ปี 5-6 ปีก็มีแวะมาดูบ้างแหละแต่ไม่เคยมาอยู่อ่ะก็เคยมาอยู่นะตอนเด็กๆ <laughs> ตลกแล้วหนึ่งกลุ่มตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นสะพานนะคะ ก็จะเจอ กับบ้านเก่าของเรานะคะ ความจริงบ้านเก่ามันจะเป็นสีขาวนะคะทุกคนเดี๋ยวให้พี่นาซูมให้ ซูมมา อ่ะคลิปก็จบเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายก็เจอบ้านเก่าเลยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน